สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนนะคะ จากสวนผักสโลวาเกียนะคะ วันนี้ คลิปนี้เราจะมานำเสนอ พริกหยวกหรือพริกปาปริก้าค่ะ ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มี ไม่แน่ใจคลิปก่อนๆเคยถ่ายที่ปลูกในเฮาส์ให้เพื่อนๆชมแล้วหรือเปล่า อันนี้เราปลูกข้างนอกนะคะ นี่บริเวณจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูพริกปาปริก้าของเราสวยงามมากเลยค่ะ กำลังจะเป็นลูกเล็กๆก็เยอะนะคะนี่ หลายต้นเลยค่ะที่ กำลังเป็นลูกเล็กๆ ดูต้นนี้ ไม่ใช่มีเป็น10ลูกมาต้นนี้โดยเฉพาะต้นนี้นี่ <laughs> เยอะมากนี่ อันนี้เป็นปาปริก้าเผ็ดนะคะ บ้านเราอาจจะเรียกพริกหยวกก็ได้ ส่วนอันนี้มันจะเป็นปาปริก้าหวานค่ะ สีมันจะ อ่อนกว่า มันจะออกสี นี่สีอะไรอะสีนวลใช่ไหมสีไข่สีนวลสีนวลนวล <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดี สีไข่ แต่พริกแต่เผ็ดเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆกำลังเป็นลูกเยอะเลยปีนี้ ปลูกแต่ปาปริก้าจะเป็นส่วนใหญ่ นี่มะเขือเทศของเราก็กำลังเป็นลูก แล้วเราก็จะมีพริก อีกแบบหนึ่ง เหมือนพริกที่บ้านเราเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มอะค่ะ มีฝั่งตรงนู้น กำลังเป็นดอกค่ะเพื่อนๆดอกเยอะเลย เดี๋ยวจะไม่แน่ใจว่าต้องเอาไม้มาปักหลักให้หรือเปล่า อันนี้เป็นพริกปีศาจนะคะเป็นพริกที่มันเผ็ดๆนะคะ ที่มันเผ็ดมากๆกำลังเป็นดอก ไม่แน่ใจนี่เอามาพร้อมกันเนี่ย มาพร้อมกัน ซื้อมาพร้อมกัน อีกต้นหนึ่งแคะแกรน กับอีกต้นหนึ่งสูงใหญ่อลังการ กำลังเป็นดอก พริกเม็ดเดียวก็กินไม่หมดแล้วค่ะพริกอันนี้ มาดูพริกของไทยเราบ้าง อันนี้เป็นพริกจินดาของไทยจ้ะ กำลังเป็นลูกค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก ดกมากค่ะ โอ้ดูต้นนู้นยิ่งดก ถ้ารดน้ำได้นี่ จะอลังการมาก นี่ค่ะ ปีนี้ปลูกแบบรีบๆ ดินในแปลงเนี้ยก็ไม่ได้ไถ ไม่ได้ใช้ รถไถรถ มาไถให้ เราใช้มือขุดๆเอาเลยอะค่ะ ขุดๆแล้วก็ลง แล้วบางทีก็ขุดได้ไม่ลึก โอ้ยเหนื่อยกับตัวลิ้นหมาเยอะ ไม่หมด ไม่หมด ไม่จบ ไม่สิ้นสักที อะไรเธอจะหมดไปจากสวนฉันเนี่ย เอาตัวลิ้นหมาไปโยนทิ้ง ก่อน นี่เพื่อนๆดูฟักทอง ฟักทองของไทยไม่รู้จะได้กินไหม เหมือนกำลังจะเริ่มเป็นดอกอะค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวโพดให้ดู ข้าวโพดเราเป็นยังไงบ้าง กำลังจะลงเม็ด อันนี้เป็นข้าวโพดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ส่วนแปลงใหญ่ของเราข้าวโพดมันจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวมีอะไรให้เพื่อนๆชมอีก เดี๋ยวเรากลับไปดูพริกของเราต่อดีกว่า อันนี้เป็นพริกสโลวักค่ะ อ้าว มีพริกแดงแล้วลูกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บออกก่อนนะคะ มีพริกจินดาของเราลูก แรกที่แดงคาต้น มันก็คงจะเริ่มแดงแล้วนะคะ อ๋อเหมือนเราจะได้พริกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะเนี่ย เนี่ยเป็นพริกแบบนี้ มีหลายต้นอยู่ค่ะ เห็นหลายต้นอยู่ มันจะเป็นเม็ดสั้นๆน่ะ นี่ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ อ๋อ นึกว่าเพาะแต่เฉพาะไอ้ ทูอะไรอะ พริกจินดาที่ไหนได้ มีพริกอีกสายพันธุ์หนึ่ง มาด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วสองต้น ดูพริกสโลวักมันเหมือนไอ้นี่ไหม เหมือนดอกไม้เนาะ สวยๆ พริกที่ปลูกเนี่ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ถ้าจำใช่ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย น่าจะใส่ไม่มีเวลาใส่ให้สักที อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ เอาอะไรได้พริกหลายสายพันธุ์นะเนี่ย อันนี้มันเป็นคนละพันธุ์กับพริกที่เป็นยาวๆอ่ะ ที่บอกเพื่อนๆ ไอ้ก่อนหน้านี้นะที่ว่าเอาไว้ทำน้ำพริก หนุ่มอะค่ะ อันนี้มันเป็นคนละสายพันธุ์นะ เพราะว่า มันชี้ฟ้า ตัวนู้นมันชี้ดิน เอ้า มะเขือเทศแมลงลงแล้ว ถ้าไม่จัดการมันนะ ผ่านไปแค่ นี่แหละ อาทิตย์นึงนี่กลับมาเนี่ย มันกินใบหมดเลยค่ะ มันกินไวมากเนี่ย ไอ้แมลงตัวเนี้ย แต่ก่อนปลูกมันฝรั่งมันก็ชอบกินใบมันฝรั่ง มันชอบกินใบมันฝรั่ง มันชอบกินใบมะเขือ แล้วมันก็ชอบกินใบ มะเขือเทศ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย กินไวมาก ถ้ามะเขือเทศนี่ใบมันอ่อน ต่อให้เป็นแก่ๆอย่างเงี้ยใบมันก็ยังอ่อน แต่ถ้ามันไปที่แปลงมะเขือเนี่ย มันจะกัดกินแต่ไอ้ตรง ยอดของมะเขือเทศ ของมะเขือ เพราะว่าใบ มันไม่ค่อยกิน มันจะกินแต่ยอด มะเขือนี่ไม่โตเลยค่ะ เพราะว่ายอดโดนกินหมด กินยอดหมด พาเพื่อนๆไปดูตรงไหนต่ออีก นี่พริก เอานี่ ไอตัวเม็ดสั้นอยู่นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ เห็นเม็ดสั้น3ต้นแล้ว เนี่ยค่ะสวนพริกของเรา นู่นเม็ดสั้นอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ สรุปเม็ดสั้นมี4ต้น นี่ค่ะ มันดกมากเลยนะเนี่ย สรุปได้เม็ดสั้น4ต้น ไป เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆไปกับ พริกสโลวักแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันสวยดี <laughs> พริกจากสวนสโลวาเกียนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ จะพาชมพาพูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะทำ คลิปตั้งแต่ เริ่มต้นปลูก เริ่มต้นเพาะเมล็ดให้เพื่อนๆชม ปีนี้ไม่มีเวลาตอนช่วงต้นปีนะคะ เดี๋ยวค่อยแก้ตัวใหม่ อย่าลืมติดตามรับชม คลิปต่างๆในสวนของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ